เตรียมดินแล้วพี่น้อง <coughs> เตรียมดิน เพื่อจะ ทำการ เขาเรียกอะไรอะ เอา เอากอลวกที่ชำไว้เนี่ยมาลงกระถางเนาะ ลงกระถาง กระถางรุ่นนี้ก็คือเบอร์สี่ หรือจะเอาลงถุงเบอร์สี่ก็ได้นะพี่น้อง แล้วแต่พี่น้องมีแบบไหนก็พี่น้องก็เอาลงถุงเบอร์สี่นี่ก็ถุงเบอร์สี่ ถุงขนาดเบอร์สี่ เตรียมดินก็ ทำให้ดินมันเขาเรียกว่าดินมันอย่าให้ดินมัน มันแน่นอ่ะพี่น้องทำยังไงก็ได้พี่น้องมีอะไรมีแกบในนี้มีแกบ มีแกบ ก็มีขุยมะพร้าว แล้วก็ มีดินมีดินเพาะนิด ดินเพาะเขาเรียกอะไรดินถุงดินถุง ดินถุงนี่ ดินถุง บนแกบ แกบแล้วก็ กาก กากใยมะพร้าว เนี่ย อันนี้คือเทสไปแล้ว ว่ามันสมสมเขาเรียกอะไรมันได้เวลาหรือยังนะสำหรับการที่จะเอามาชำ ปรากฏว่ามันอันนี้มันโอเคก็เลย ก็เลย ไปขุดเอามาชำไว้เนี่ยเนาะ เนี่ยเป็นลักษณะอย่างเงี้ย ขุดเอามาชำ เนี่ยชำไว้ มันโอเคแล้ว เขาเรียกว่า ต้นมันสมบูรณ์ ไม่แก่แล้วก็ไม่อ่อนจนเกินไปพี่น้อง ไม่แก่แล้วก็ไม่อ่อนจนเกินไป เนี่ยพี่น้องมี มีก็ เขาเรียกอะไรมีกอ เนี่ยมีกอเนี่ยพี่น้องผมก็ขุดมาจากกอนั่นแหละนั่นน่ะ แต่ว่ากอนั้นมันเป็นไม้ลวก เขาเรียกไม้ลวกไผ่เลี้ยงน้องนะผม ผมไปขอเขามาปลูกไว้เนี่ย ที่เทศบาลเนี่ยสมุดสามกอ ทางด้านหลังโรงเรียนนู่นกอหนึ่ง นี่กอหนึ่งตรงป้ายนั้นกอหนึ่งนะแต่มันโดนขุดไปเพราะว่า เพราะว่าสร้างกำแพง กอนี้อนาคตก็อาจจะโดนขุดออกเพราะว่าสร้างกำแพง ผมก็เลยต้องรีบจัดการ เอามาขยายพันธุ์นะจะไปปลูกไว้ในไร่ผมเอง เนี่ยไปขุดมาได้เลยพี่น้องถ้าใครมีนะหรือว่าเพื่อนบ้านมีก็ไปขอเขานะ ขุดมาเลยพี่น้องขุดออกมาแล้วก็เอามาชำแบบนี้ ชำแบบนี้ จุ่มน้ำยาเร่งรากเสร็จแล้วก็ฝังลงไปในทรายเลยนะ ฝังลงไปในทรายเลย เอาทรายกบแล้วก็เอาถุงดำเนี่ย มัดปาก อบไว้พี่น้องเดือนหนึ่งเดือนหนึ่งนี่คือสภาพเดือนหนึ่ง นี่ผมเปิดมาแล้ว เปิดเพื่อให้ให้มันรับอากาศมาในอาทิตย์หนึ่ง เพื่อไม่ให้มันช็อกนั่นเอง ค่อยๆทยอยเปิดไม่ให้มันช็อก เนี่ยเดือนหนึ่ง วันนี้ผมจะเอาลงกระถางแล้ว ถ้าลงกระถางพอรากเต็ม รากทะลุลงพื้นดินน่ะจากกระถางนะ รากทะลุลงพื้นดิน แบบไหนแบบไหน เดี๋ยวให้พี่น้องดู แบบไหน เนี่ยแบบเนี้ย ก็ไปปลูกได้เนี่ยรากโผล่ออกมาอย่างเนี้ยก็ถือว่า สมบูรณ์เต็มที่แล้วข้างในเนี่ยมีราก สมบูรณ์เต็มที่แล้ว นี่ไงก็ไปปลูกได้แล้วเนี่ยผมก็ไปปลูกได้แล้ว เนี่ย มันได้เวลาพอดีพี่น้อง ได้เวลาพอดี แก่กว่านี้ก็ไม่ดีนะอ่อนก็ไม่ดีกำลังพอดีพอดีพี่น้องจัดไปจัดไปอย่าช้าอยู่